รับลมได้แบบนี้ โอ้ MG ZS ครับผม รถปี 61 ฮะ กับราคาเงินสด 319,000 บาท ผ่อนแค่ 5,977 บาท 84 งวด มาดูหน้าห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับ ห้องเครื่องเดิมสนิท น็อตไม่เคยขยับ ข้างในเนียนกริบบอกเลยว่าใครได้ไปโคตรดี กระจังหน้าดูรูปเรียบหรู มาพร้อมกับโลโก้ MG ใหญ่เต็มบานสะใจ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ดวงตาเหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์ ดูยังไงก็เท่ ผมบอกเลย สุดจริง ล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 เดิมโรงงาน สวยใสสดใสแข็งแรงทนทาน มาพร้อมกับยางปี 24 โคตรดี ภายในขับขี่สบายกว้างขวางมาพร้อมกับเบาะหนัง ตัดทรงมาให้ดูเลยเรียบหรูสปอร์ต มีsunroofด้วยข้างบน รับลมได้แบบนี้ โอ้ยอดจริงๆครับผมกับราคาเงินสด 319,000 บาท ห้องโดยสารเก็บของกว้างขวาง ข้างหลังเก็บของได้แน่น คนนั่งไปอยู่ได้เป็นคน ผมบอกเลยว่าคุ้ม ที่พูดมาทั้งหมด ดาวน์แค่ 7 บาท ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีพรบ ฟรีประกันภัย ดาวน์เซ็นสัญญาถึงที่ ส่งรถฟรีถึงบ้าน เป็นไง สุดยอดอยู่แล้ววัยรุ่นสำหรับราคาเงินสดคันนี้ 310,000 กับอีก 9,000 บาท ผ่อนสบายสบาย 5,977 บาท 84 งวด หรือ 7 ปีนั่นเอง สนใจติดต่อเบอร์โทร 0834643377 เซลเจ๋งยินดีให้บริการ ไม่สะดวกติดต่อได้ที่เพจมังกร ชาแนล มีเซลล์มีแอดมินคอยให้บริการเสมอสำหรับวันนี้ต้องไปก่อน รถสวยรถดีต้องเต็นท์มังกรครับผม